จีนกับรัสเซียมหามิตรทั้งคู่ก็พูดเลยครับที่งานกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวต่อไปจีนรัสเซียจะเป็นมหามิตรที่แน่นแฟ้นกันอย่างแข็งแกร่งเรื่อยๆไม่มีสั่นคลอนเขาพูดอย่างนี้นะฮะ
ดีลเลอร์รถยนต์ MG เจ้าใหม่เปิดแล้ว
จริงดิ ไหน เล่าสิ
MG เชียงแสนเชียงใหม่ อยู่เส้นซูเปอร์ไฮเวย์ก่อนถึงไทยวัสดุ ตึกใหม่ ป้ายใหญ่มาก ที่นี่เป็นศูนย์จำหน่ายและบริการ ซ่อมไวไม่ต้องรอนาน มีจุดชาร์จรถไฟฟ้า เดินทางง่าย รถไม่ติด สนใจจองรถออนไลน์ได้ที่ Facebook MG เชียงแสนเชียงใหม่ เติมรอยยิ้มให้ทุกการขับขี่ เต็มที่ในทุกบริการ MG เชียงแสนเชียงใหม่
สวัสดีครับ DB ซัวเถาวันนี้เรามาคุยเรื่องการเททิ้งดอลลาร์นะครับเป็น episode ที่ 8 ตอนที่ 8 ตอนที่ 8 มันก็อ้างอิงตอนเก่าๆที่ผ่านมานะฮะมันเป็นการพูดคุยถึง background ของเงินดอลลาร์มาหลายตอนแล้วนะครับแต่ตอนนี้ผมจะพูดถึงการที่จีนเนี่ยมีแผนการจะเททิ้งดอลลาร์สิ่งที่เกิดขึ้น episode ที่แล้วเนี่ยเราพูดถึง IMF คือ International Monetary Fund นะครับก็คือกองทุนนานาชาติระหว่างประเทศนะฮะที่สหรัฐหรือกลุ่มแองโกลอเมริกันนะฮะก็มีอังกฤษแคนาดาอะไรพวกนี้นะออสเตรเลียก็เป็นหัวเรือใหญ่นะฮะมีหุ้นประมาณ 50% ส่วนหุ้นเล็กๆน้อยๆก็มีพวกรัสเซียจีนอะไรก็มีประมาณ 8-90% อะไรประมาณนี้จีนก็ประมาณ 8% รัสเซียก็ประมาณ 8% อะไรพวกนี้ซึ่งหุ้นน้อยกว่านะครับเพราะว่า IMF นี่เขาโหวตตามหุ้นเขาไม่ได้โหวตตามประเทศนะครับมี163ประเทศอยู่ในกองทุน IMF ทุกท่านรู้จักดีนะครับประเทศไทยรู้จักดีเป็นอย่างยิ่งนะครับปี 1997 เราก็ได้กู้เงินจากกองทุนระหว่างประเทศ IMF เนี่ยมา 17,000 ล้านเหรียญนะครับเพื่อมากู้สถานการณ์คือประเทศไทยเหลือเงินแค่800 ล้านไม่สามารถจะตรึงค่าเงินบาทได้ก็โดนถล่มด้วย hedge fund นะฮะ25 บาทก็กลายเป็น50 บาทเราก็กู้ IMF มารัฐบาลคลินตันครับตอนนั้นก็บอกว่าอเมริกันจะไม่ช่วยสักบาทคุณมีปัญหาอะไรมหามิตรของเรานะฮะมีปัญหาอะไรคุณไปแก้เป็นเองหา IMF นู่นเราก็เข้าสู่ปากเสือ IMF โดยเงื่อนไขสุดโหดสุดหินนะฮะให้เททรัพย์สินทิ้งให้หมดและห้ามคนไทยซื้อครับให้ต่างชาติซื้อเท่านั้นต่างชาติซื้อไปก็มาขายกลับให้คนไทยนั่นแหละครับฟันกำไรไปเป็นหมื่นหมื่นล้านประเทศไทยก็โดนกลืนโดนดูดทรัพยากรโดนดูดเงินไปเยอะแยะมากมายเหมือนกับสหภาพโซเวียตนะครับเกมเดียวกันยังไม่สำนึกนะเขาคนไทยว่าเกิดอะไรขึ้นตอนนั้น ก็คือโดนสหรัฐใช้เกมการเงินดูดเงินไปจริงแล้วมันเกิดขึ้นเพราะว่าไทยไปกู้เงินสหรัฐมากเกินไปนะฮะโดยการที่มีเสรีทางการเงินอันนี้ก็คงทุกคนคงทราบอยู่แล้วครับผู้ที่มีความรู้ก็คงเข้าใจอยู่นี่มันเกี่ยวอะไรกับจีนนะฮะกลุ่มแองโกลแซกซันนี่ก็เป็นกลุ่มที่ ควบคุม IMF อยู่นะครับจีนก็เลยรู้ว่ามันมีเกมนี้อยู่ในโลกเขาก็ศึกษาอย่างถ่องแท้แล้วเขาก็บอกว่าเกมการเงินของสหรัฐเล่นด้วยไม่ได้เขาก็ไปปิดประตูการเงินเขาไม่เสรีครับคุณ ไม่สามารถเอาเงินออกนอกประเทศได้เข้าประเทศได้โดยเสรีนะครับมีการควบคุมอย่างเข้มงวดเขาเรียกว่าปริวัติเงินตรานะฮะอย่างเข้มงวดดังนั้นจีนก็เลยตั้งธนาคารขึ้นมาธนาคารที่เรียกว่า AIIB นะครับ Asia International Infrastructure Bank นะครับ AIIB ก็มีหน้าที่คล้ายๆ IMF แหละครับแล้วก็มีหน้าที่คล้ายๆ World Bank แล้วก็มีหน้าที่คล้ายๆ ADB ADB ก็ Asia Development Bank นะฮะธนาคารนี้มีหน้าที่ปล่อยกู้โดยใช้เงินทุนของจีนนะฮะซึ่งเงินทุนจีนนี่มีประมาณ 3.1 ล้านล้านเหรียญนะครับที่ได้จากการค้ากำไรกับสหรัฐนั่นแหละครับแล้วก็เอามาเก็บไว้กองทุนเป็นพันธบัตรรัฐบาลเป็นเงินดอลลาร์นั่นแหละครับก็เอามาแปลงเป็นทุนสำหรับการให้กู้ยืมของธนาคารคราวนี้ AIIB นี่ก็มีแผนการนะครับเขาไม่ใช่ไม่มีแผนการนะครับเขาก็มีการผ่องถ่ายเงินเข้าไปในระบบนะครับวิธีการก็คือหลักการเดียวกับสหรัฐเลยครับคือ copy สหรัฐมาเลยครับง่ายดีครับสหรัฐ IMF ได้ตั้งสิ่งที่เรียกว่าหน่วยเงินใหม่ขึ้นมาเพราะเขารู้ว่าดอลลาร์จะต้องล่มสลายในไม่กี่วันไม่กี่ปีอีกต่อจากนี้ไปเขาก็เลยตั้งระบบการเงินใหม่ขึ้นมาเรียกว่า SDR SDR คือ Special Drawing Rights นะครับก็คือหน่วยเงินของ IMF ที่เขาตั้งขึ้นมาโดยกองทุนของเขาเองโดยค้ำประกันโดยเงินดอลลาร์เงินปอนด์เงินยุโรปนะครับเงิน EU นะครับเงินเยนอะไรพวกนี้นะซึ่งเป็นพวกกลุ่มอำนาจเก่านั่นนะครับเรียก SDR SDR นี่ก็เริ่ม implement เข้าไปอยู่สู่ระบบการเงินโลกเขารู้ว่าดอลลาร์จะถึงกาลอวสานในไม่ช้านี้หนี้สิน30ล้านล้านเหรียญเนี่ยมันค้ำคอเงินดอลลาร์อยู่อาการง่ายๆครับ ดอลลาร์ตอนนี้มีทรัพย์สินอยู่1แต่เขากู้มา80นั่นคือสิ่งที่ล่มสลายแน่ IMF มีหลักทรัพย์1กู้มา3นะฮะฉะนั้นความมั่นคงสูงกว่าเยอะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า IMF มองสถานการณ์ว่าจะเปลี่ยนสกุลเงินโลกของโลกอนาคตให้เป็น SDR ซึ่งกระดานอีกหน่อยในงบดุลต่างๆของธนาคารโลกธนาคารแห่งชาติต่างๆก็จะมี SDR เป็นตัวค้ำประกันอยู่นี่เป็นแผนการของ Anglo-Saxon Anglo-American แล้วกันนะครับนี่จีนมองไอ้ตัวนี้ออกนะครับเขาก็เลยตั้ง AIIB แล้วก็ตั้ง ADR ADR คือ ASEAN Drawing Rights ก็คือเป็นของจีนครับธนาคารนี้เป็นธนาคาร AIIB เนี่ยเป็นธนาคารที่ตั้งขึ้นโดย103ประเทศนะครับเขาไม่ได้ตั้งประเทศจีนประเทศเดียวแต่ประเทศจีนเป็นหุ้นใหญ่รัสเซียอะไรประมาณนี้ก็มีหุ้นรองๆไป103ประเทศก็มาแข่งกับ IMF ครับ IMF มี163ประเทศซึ่งสิ่งที่ IMF ทำกับ ADRR หรือว่า AIIB ทำเนี่ยคือลักษณะเดียวกันเลยทุกอย่างเหมือนกันเลยนะเดี๋ยวปล่อยกู้คนละขั้วพูดง่ายๆเลยจีนปล่อยกู้ใครครับจีนก็ปล่อยกู้รัสเซียเนี่ยปล่อยกู้อิหร่านปล่อยกู้ปากีสถานพวกเขาอะปล่อยกู้พวกเกาหลีเหนือปล่อยตรงเนี้ยที่สำคัญที่สุดก็คือเขาปล่อยกู้ในระบบ BRI BRI ก็คือประเทศอยู่ในแอฟริกาทั้งหมดเขาก็ปล่อยกู้หมดนะครับประเทศอยู่ในเส้นทาง BRI ก็มีพวกปากีสถานอัฟกานิสถานเติร์กเมนิสถานคาซัคสถานคิสนิสถานอะไรพวกเนี้ยก็จะมีพวกที่อยู่ในเส้นทางนะก็จะมีพวกยุโรปตะวันออกนะครับก็จะมีพวกฮังการีอย่างเงี้ยตุรกีอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็มีพวกที่มันเป็นประเภทแบบยุโรปตะวันออกที่ยากจนหน่อยนะครับก็จะมีการใช้เงินของจีนด้วยนะครับไม่น้อยนะครับคนที่อยู่ในระบบ AIIB สิ่งที่เรียกว่า ADR เนี่ยมันเป็นคู่แข่งของ SDR โดยตรงเลยนี่ ADR กำหนดไว้ที่มูลค่า1 ADR เท่ากับ2ดอลลาร์ส่วน SDR กำหนดไว้ที่ 0.7 ดอลลาร์อันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าจีนเนี่ยในอดีตเนี่ยอยู่ใต้อุ้งเท้าผมพูดว่าอุ้งเท้าเลยครับอุ้งตีนก็ได้ครับ มานานแล้ว 40 ปีที่ผ่านมาทุกอย่างโดยบงการโดยดอลลาร์สหรัฐทั้งนั้นตอนนี้เขาเริ่มใช้ความเปลี่ยนแปลงคือว่าตั้งแต่ปี 2018 เขาเริ่มเอาเงินเขานี่ไปซื้อทองคำไปซื้อบ่อน้ำมันไปซื้อโครงสร้างพื้นฐานไปซื้อกิจการแล้วก็ไปลงทุนใน BRI นะครับในประมาณ 2-3 ปีที่ผ่านมาก็ลงทุนไปมหาศาลนะครับแล้วเขาก็เลยทำให้เขาผ่องถ่ายเงินดอลลาร์ออกไปเยอะนะครับนี่สิ่งที่ BRI สร้างขึ้นมาคือโครงสร้างพื้นฐานพวกท่าเรือระบบรางนะครับไฟครับนะฮะแล้วก็มีพวกอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในการทำงานต่างๆในท่าเรืออะไรพวกนี้เขาก็ปล่อยกู้หมดแล้วครับสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้อีกอย่างก็คือว่าการจะเททิ้งดอลลาร์นี่เขาเรียกว่า de-dollarization ภาษาอังกฤษซะหน่อยนะฟังดูเท่ดีนะ de-dollarization การ dump เงินทั้งหมดมี4แนวทางนะครับ4แนวทางของการเทเงินดอลลาร์มี4แนวทางเอาไปลงทุนใน3ทวีปก็คือมีแอฟริกามียุโรปแล้วก็มีเอเชีย3ประเทศเขาไม่ลงทุนในอเมริกานะครับสังเกตดูนะครับไม่ลงทุนในอเมริกายุโรปก็ลงทุนในยุโรปตะวันออกนะฮะซึ่งอย่างประเทศเซอร์เบียเงี้ยรู้จักดีนะครับเซอร์เบียนี่เป็นพันธมิตรที่ดีของจีนเพราะเหตุผลเขาเป็นศัตรูกับพวกยุโรป <laughs> ประเทศไหนเป็นศัตรูกับเนโต้นะหรือประเทศไหนที่มีปัญหากับเนโต้อ่ะก็จะเป็นพวกจีนนะครับแล้วก็มีประเทศพวกโปแลนด์อะไรพวกนี้ก็กู้นะครับแล้วก็มีประเทศในอดีตยูโกสลาเวียพวกนี้ก็จะมีคนที่สัมพันธ์กับจีนอยู่เยอะค่อนข้างเมซิโดเนียนะฮะเราเคยก็เลยเล่ากันนะครับว่าพวกนี้เป็นประเทศยากจนที่สุดในยุโรปนะยูเคนี่ก็ที่กำลังสงครามอยู่ก็กู้ครับเขาเลยมีความสัมพันธ์ที่ดีนะครับสิ่งแรกที่เขาต้องทำจีนต้องทำคือเอาเงินที่เขามีอยู่ 3.1 ล้านล้านดอลลาร์เนี่ย dump ลงไปในตลาดในการที่ไปซื้อกิจการระบบโทรคมนาคมระบบรางในประเทศต่างๆการลงทุน 3.1 ล้านล้านดอลลาร์ใน 10 ปีที่ผ่านมานะครับข้อที่1คือแนวทางข้อที่1ในการ dump ดอลลาร์ทิ้งนะข้อที่2เขาใช้เปลี่ยนระบบจากการจ่าย ดอลลาร์ซื้อน้ำมันเขาเปลี่ยนเป็นใช้หยวนไปจ่ายแทนซึ่งค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับตอนนี้จีนได้เอาเงินหยวนซื้อดอลลาร์ไม่ใช่เอาเงินหยวนซื้อน้ำมันแล้วนะครับหลังจาก6ปีที่การเจรจาอันยาวนานนะครับกับซาอุดิอาระเบียเข้าใจนะฮะจีนเป็นประเทศที่นำเข้าน้ำมันผลิตภัณฑ์น้ำมันมากที่สุดในโลกวันละ10 กว่าล้าน10 กว่าล้านบาร์เรลนะครับฉะนั้นประเทศจีนจะเป็นลูกค้ารายใหญ่ที่สุดของซาอุดิอาระเบียเพราะทุกครั้งจะไปซื้อต้องเอาดอลลาร์ไปซื้อเขาก็เลยตกลงกับซาอุดิอาระเบียว่าขอเปลี่ยนเป็นหยวนเจรจากัน6ปีครับซึ่งอนุมัติเมื่อเดือนที่แล้วเดือนนี้แหละครับไม่ใช่เดือนที่แล้วอาทิตย์ที่แล้วดีกว่าเหตุผลก็สงครามยูเครนนะครับทำให้ซาอุดิอาระเบียต้องตัดสินใจอย่างเร่งด่วนในการที่จะเปลี่ยนจากการใช้ดอลลาร์ซื้อมาเป็นหยวนซื้อก็ตกลงกันไปที่เรียบร้อยแล้วต่อไปจีนก็จะซื้อน้ำมันด้วยหยวนครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็เพราะว่าทุกวันนี้เราใช้เงินดอลลาร์เนี่ย 80% ของการชำระเงินระบบชำระเงินทั่วโลกซึ่งมันเป็นตัวเลขที่สูงมากนะฮะฉะนั้นสหรัฐก็เลยเป็นคนกำหนดทุกอย่างนะครับในโลกนี้เพราะเหตุผลก็คือเขาเป็นคนคุมเงินไงครับมันมาจากเขาฉะนั้นคุณเอาไปใช้นะคุณก็ต้องมีเงื่อนไขนั้นสิ่งที่เขากำหนดเงื่อนไขมานี่ตลกมากเลยนะครับกฎหมายสหรัฐบอกว่าเงินของผมคุณอยากไปใช้ใช้ได้แต่คุณต้องอยู่ในความควบคุมของผมเขาพูดอย่างนี้นะครับควบคุมยังไงมันมีกฎหมายครับกฎหมายสหรัฐเลยครับมาระบุเลยครับว่าใครใช้เงินดอลลาร์เหมือนเป็นค่าทาสเขาอะใครใช้เงินดอลลาร์เอาไปใช้เนี่ยต้องมีกฎอย่างเช่นข้อที่1คุณจะไปใช้ โดยสหรัฐไม่อนุญาตไม่ได้ยกตัวอย่างเช่นคุณจะไปซื้อน้ำมันของอิหร่านอย่างเงี้ยคุณเอาเงินดอลลาร์ไปซื้อไม่ได้ถ้าคุณไปซื้อเมื่อไหร่ถือว่าคุณทำผิดกฎหมายสหรัฐคุณจะโดนจับกฎหมายอาญาด้วยนะครับและคุณจะโดน sanction นี่คือสิ่งที่กฎหมายสหรัฐยกตัวอย่างเช่นเมิ่งวันโจนะฮะโดนกล่าวหาว่าไปขายอุปกรณ์โทรคมนาคมให้อิหร่านโดยหลักฐานอะไรก็ไม่รู้ฮะที่อยู่ฮ่องกงอ่ะธนาคารฮ่องกงเซี่ยงไฮ้ก็มีการโอนเงินสกายคอมฮะโอนเงินไปให้อิหร่านโอนเงินมาให้อะไรพวกเนี้ยเขาก็ไปจับเมิ่งวันโจที่แคนาดาซึ่งเมิ่งวันโจก็ไม่ได้แค่ออกแคนาดาครับเมิ่งวันโจไปเปลี่ยนเครื่องที่แคนาดาเฉยๆโดนจับได้ใช้กฎหมายตอนนี้แหละครับไปเล่นงานเมิ่งวันโจซึ่งทางอัยการสหรัฐก็สั่งปล่อยนะครับเพราะว่ามันผิดกฎหมายไม่มีสิทธิ์ไปจับเขานะครับอันนี้คือข้อที่1นะครับข้อที่2ก็คือการ sanction สหรัฐมีสิทธิ์ sanction ประเทศที่ไม่ทำตามคำสั่งยกตัวอย่างเช่นอิหร่านเนี้ยคุณไม่ตามคำสั่งฉันใช่ไหมฉัน sanction คุณห้ามคุณใช้ดอลลาร์แค่นี้ครับอิหร่านก็จากไม่มีใครซื้อน้ำมันจากอิหร่านได้เลยนะครับหรือลิเบียก็เหมือนกันนะครับโดนเหมือนกันลิเบียบอกว่าจะซื้อน้ำมันด้วยทองคำไม่เอาดอลลาร์ลิเบียก็โดนถล่มเลยครับโดนฆ่าตายเลยครับผู้นำกัดดาฟีอิรักก็เหมือนกันครับอิรักบอกว่าซื้อน้ำมันได้ไม่ต้องใช้ดอลลาร์ใช้ยูโรอิรักก็โดนถล่มไปเลยครับซัดดัมฮุเซนก็โดนฆ่าตายไปเลยครับนี่ครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นเกาหลีเหนือก็เหมือนกันครับเกาหลีเหนือก็โดน sanction ดังเดียวกันซื้อของเกาหลีเหนือนี่เอาเงินดอลลาร์ไปไม่ได้เลยนะครับอย่างนั้นเกาหลีเหนือก็ขายอะไรไม่ได้เลยเกาหลีเหนือก็ไม่มีดอลลาร์ที่จะไปซื้ออะไรเลยทุกวันนี้เกาหลีเหนือก็ไม่มีเงินครับไม่มีดอลลาร์สักบาทเขาจะซื้อสินค้าเขาต้องไปซื้อที่จีนเงินหยวนซื้อมีประเทศจีนเท่านั้นเองที่ขายเขาประเทศอื่นไม่ขายฉะนั้นเขาประเทศยากจนมากเพราะสินค้าไม่สามารถขายเข้าไปได้มีประเทศเดียวที่ค้ำจุนอยู่คือจีนนะครับฉะนั้น ทุกอย่างมันก็เลยมีความวุ่นวายอย่างนี้แหละครับทำไมจีนเนี่ยไปโดนกดดันด้วยดอลลาร์ไม่ใช่จีนอย่างเดียวนะครับญี่ปุ่นไทยก็เป็นนะครับเหมือนกันเลยโมเดลเดียวกันญี่ปุ่นนี่โดนหนักเลยนะครับเพราะว่าญี่ปุ่นไม่สามารถทำอะไรได้เลยนอกจากใช้ดอลลาร์ชำระหนี้เท่านั้นยกตัวอย่างเช่นเขามีกองทหารสหรัฐอยู่ใน5แห่งนะครับอยู่ในญี่ปุ่น5แห่งเนี่ยเวลาจะจ่ายเงินนะครับจ่ายเป็นดอลลาร์นะครับหมายความว่าเอาดอลลาร์มาจ่ายให้กับทหารที่อยู่ในปีหนึ่งหลายพันล้านนะครับทหารที่อยู่ในญี่ปุ่นเนี่ยญี่ปุ่นคนจ่ายนะครับค่าใช้จ่ายกฎเหล็กพวกนี้มันก็เลยควบคุมประเทศพวกนี้ให้อยู่เป็นเหมือนข้าทาสบริวารนะครับนี่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออันที่3นะครับมันมี4แนวทางนะครับอันที่3ที่จีนจะทำก็คือข้อที่3คือจีนกับรัสเซียมหามิตรทั้งคู่ก็พูดเลยครับที่งานกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวต่อไปจีนรัสเซียจะเป็นมหามิตรที่แน่นแฟ้นกันอย่างแข็งแกร่งเรื่อยๆไม่มีสั่นคลอนเขาพูดอย่างนี้นะฮะเหตุผลเดียวไม่มีอะไรศัตรูร่วมกันก็คือสหรัฐจีนจะจ่ายเงินหยวนให้กับรัสเซียรัสเซียก็จะจ่ายเงินรูเบิลให้กับจีนสองประเทศนี้จะค้าขายกันด้วยเงินของตัวเองเท่านั้นไม่มีดอลลาร์มาเกี่ยวข้องอย่าลืมนะครับจีนเป็น number 1ของโลกนะครับในการนำเข้าและส่งออกนำเข้าและส่งออกเขาเป็น number 1ของโลกนะครับพูดง่ายๆว่าสินค้าทุกอย่างในโลกเนี่ยผลิตจากจีนเยอะมากฉะนั้นการใช้แลกเปลี่ยนสินค้าเนี่ยมันต้องใช้ดอลลาร์ในการสื่อกลางนะครับจีนก็เลยอึดอัดมากเลยไปขายของที่ไรก็ได้แต่ดอลลาร์มาแล้วต้องเอาดอลลาร์ไปทำอะไรล่ะต้องไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลเก็บไว้ไม่งั้นไม่รู้จะทำอะไรนะครับต้องเอาไปซื้อทองมาซึ่งมันก็อึดอัดนะครับถึงหน่อยเขาซื้อได้ถ้าเขาขายของเขาได้เงินหยวนนี่มันจะง่ายขึ้นก็สามารถที่จะผลิตเงินหยวนได้มากขึ้นเพราะว่าคนต้องการเงินหยวนมาซื้อสินค้าเขาไงครับก็จะทำให้ประเทศจีนคล่องตัวขึ้นในการบริหารจัดการและไม่มีหนี้สิน ต้องเป็นเจ้าหนี้สหรัฐไงครับวันนี้จีนเป็นเจ้าหนี้สหรัฐไม่ใช่ดีนะครับไม่รู้หนี้จะสูญเมื่อไหร่นี่คือสิ่งที่จีนต้องทำคือเลิกใช้ดอลลาร์สหรัฐให้เร็วที่สุดนะครับไม่รู้โลกมันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตอันใกล้เนี่ยสหรัฐเบี้ยวหนี้จีนก็คือล่มสลายเหมือนกันนะครับเพราะเงินมหาศาลอยู่ในคลังสหรัฐครับเงินดอลลาร์ก็คือเงินสหรัฐนะครับเงินสหรัฐก็หมายความว่าเขาไม่ได้ถือเงินนะเขาคือพันธบัตรคือถือหนี้สินของประเทศสหรัฐถ้าประเทศสหรัฐบอกไม่จ่ายสักอย่างเนี่ยจะทำอะไรได้ครับคุณจะเอาทหารไปบุกยึดประเทศเขาคุณก็ไม่มีแรงพอเขาไม่จ่ายสักอย่างคุณจะทำไงมันแค่กระดาษใบหนึ่งนี่คือสิ่งที่เรียกว่าสุดวิสัยครับสำหรับการที่ประเทศที่ไม่มีแสนยานุภาพทางทหารก็ไม่มีค่าอะไรครับเงินนั้นจีนก็เลยต้องบอกว่าคุณไม่จ่ายคุณเบี้ยวหนี้ผมถล่มคุณอย่างเงี้ยมันถึงจะมีน้ำหนักนะครับสิ่งที่จีนต้องการก็คือเพิ่มแสนยานุภาพทางทหารให้แข็งแกร่งให้สามารถกดดันประเทศสหรัฐได้เหมือนประเทศสหรัฐที่มีแสนยานุภาพทางทหารเนี่ยมากดดันจีนไม่กลัวครับไม่จ่ายสักอย่างจะทำอะไรฉันเนี่ยทหารเยอะบุกมาก็จะฆ่าตายหมดอันนี้คือสิ่งที่ต้องต่อสู้กันไปเรื่อยๆนะครับแนวทางที่4และสิ่งที่จะต้องเททิ้งดอลลาร์คือระบบชำระเงินครับตอนนี้ระบบชำระเงินทั่วโลกเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้ววันหนึ่งมีประมาณ 6.4 ล้านล้านดอลลาร์วันละนะครับที่ผ่าน SWIFT Code SWIFT Code นี่ก็คือชื่อมันยาวผมก็จำไม่ได้หรอกแต่มันอยู่ตั้งอยู่ที่ประเทศเบลเยียมนะครับมีหน้าที่หักล้างบัญชีธนาคาร 14,000 แห่งทั่วโลกที่จะมาหักล้างบัญชีกันที่นี่นะครับสมมติว่าผมโอนเงินไปญี่ปุ่นนะฮะ1 ล้านบาทเนี่ยมันต้องวิ่งไปที่เบลเยียมนะครับแลกเป็นดอลลาร์เอาดอลลาร์ไปจ่ายที่ญี่ปุ่นญี่ปุ่นก็เปลี่ยนเป็นเงินเยนคนญี่ปุ่นก็มารับเงินเยนที่ธนาคารนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันก็ต้องมี4ทอดนะครับก็มี4ทอดก็จะมีการแลกเงินสายครั้ง3ครั้งนะครับฉะนั้นเงินอัตราแลกเปลี่ยนมันก็จะทำให้เงินมันหายไปหน่อยหนึ่งค่าธรรมเนียมเขาบอกนะฮะก็เลยทำให้ SWIFT Code เนี่ยเป็นคนคุมเงินครับถ้า SWIFT Code บอกไม่ให้ดอลลาร์มันก็แลกไม่ได้มันก็โอนไม่ได้มันก็จบเห่กันทั้งโลกเลยครับเพราะคุมเงินขนาดนั้นนะครับเหมือนเป็นจิ๊กโก๋ปากซอยเข้าซอยไม่ได้ครับถ้าไม่ผ่านจิ๊กโก๋คนนี้ฉะนั้นคุณก็ต้องเอาเงินจ่ายให้จิ๊กโก๋คนนั้นแล้วเดินเข้าซอยไปเป็นค่าธรรมเนียมจิ๊กโก๋บอกว่าวันนี้ปิดให้เข้าคุณก็เข้าไม่ได้ครับเขาบอกปิดตลอดกาลสำหรับคุณคุณก็เข้าไม่ได้ตลอดกาลนะครับอันนี้คือสิ่งที่เรียกว่าอะไรล่ะครับคุณคิดว่าอะไรล่ะครับที่เรียกเนี่ยผมอยากเรียกมันว่าระบบจิ๊กโก๋ปากซอยแล้วกันถ้าคุณจะเอาชนะเขาคุณก็ต้องเอาแบบอะไรอะปืนไปยิงเขาตายซะแล้วคุณเข้าเดินเข้าไปได้งั้นไม่ให้เขาไม่ให้คุณเข้าจีนก็เลยเปลี่ยนจาก SWIFT Code ครับเป็นระบบ CIPS ระบบ CIPS นี่ก็เป็นระบบเรียกว่า China International Transfer อะไรก็สักอย่างนะฮะมันย่อมาจาก CIPS นะฮะการชำระโอนเงินหยวนนะครับทั่วโลกตอนนี้ก็มีสมาชิกอยู่ก็พอสมควรนะแต่อย่างน้อยมากมัน 3% เองนะฮะของระบบการโอนเงินโลกตอนนี้ CIPS คนคุมอยู่ 100% นะคนขาดเงินหยวนน้อยมากก็ 3% ก็ยังดีก็ไม่มีนะครับตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าคนใช้เงินหยวนเพิ่มขึ้นประมาณสักตอนนี้เพิ่มประมาณสัก 4-5% แล้วครับยังน้อยอยู่ครับถามว่ามันมีอัตราเพิ่มตลอดเวลานี่มันก็ดีนะเพราะถ้ามันไม่มีอัตราเพิ่มเติบโตเลยเนี่ยมันเพิ่มมามันก็ไปลดดอลลาร์ไงครับฉะนั้นการเพิ่มของการใช้เงินหยวนก็จะไปลดการใช้ของเงินดอลลาร์ปอนด์เงินเยนเงินยูโรนะครับตะกร้าเงินมันมี 100% น่ะคุณเพิ่มตรงนี้มันก็ต้องลดตรงนั้นอย่างอยู่แล้วนะฉะนั้นการเพิ่มไปเรื่อยๆมันก็คือลดอีกฝั่งหนึ่งนะครับนี่สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็คือระบบ CIPS เนี่ยเริ่มใช้กันแบบจริงจังกันเมื่อสงครามยูเครนนี่แหละครับสงครามยูเครนเป็นการเปิดโอกาสหลายๆอย่างนะครับให้โลกนี้มัน Disruption disorder เปลี่ยนระเบียบโลกใหม่นะครับระบบชำระเงินก็เปลี่ยนใหม่ระบบการจ่ายเงินน้ำมันก็เปลี่ยนใหม่คือทุกครั้งที่มีสงครามเนี่ยมันจะมีสิ่งเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาคือโลกนี้มันหลีกสงครามไม่พ้นเพราะสงครามคือการเปลี่ยนแปลงครับโลกมันทนไม่ไหวครับมันก็เลยระเบิดออกมาเป็นสงครามเขาต้องการเปลี่ยนแปลงนะครับเปลี่ยนแปลงด้วยเหตุด้วยผลไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนแปลงด้วยกำลังนะฮะสิ่งที่เขาพยายามกันทุกวันนี้ก็คือเปลี่ยนแปลงกันด้วยเหตุผลแต่ว่ามันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ทุกคนก็ต้องใช้กำลังเหมือนคนคุยคุยกันคุยมาทะเลาะกันทะเลาะกันไม่พอใจก็ยิงมันชกกันแล้วก็บาดเจ็บกันไปทั้งคู่นะฮะแล้วก็มาเริ่มเจรจากันใหม่แล้วก็เลยตกลงกันได้ต้องเจ็บตัวก่อนนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจีนกับรัสเซียก็ต้องร่วมมือกันเพื่อจะใช้ระบบ SWIFT เนี่ยให้มันมากขึ้นประเทศที่จะเข้ามาร่วมก็มีประเทศที่เป็นเขาเรียกว่า CIS นะฮะประเทศที่อยู่ในกลุ่มของรัสเซียมี15ประเทศนะครับแล้วมีประเทศที่อยู่ในกลุ่มของจีนก็มีเยอะนะครับประเทศจีนก็มีกลุ่มเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นเกาหลีเหนืออิหร่านนะครับแอฟริกาอย่าลืมนะครับแอฟริกา39ประเทศนี่อยู่ในกลุ่มจีนสัก30เลยนะครับเพราะฉะนั้นแอฟริกาทั้งทวีปนี่อยู่แทบจะอยู่ในมือจีนนะครับตอนนี้ก็มีเพิ่มมาคือตะวันออกกลางเป็นพันธมิตรของจีนมากขึ้นไม่เป็น UAE โอมานซาอุดิอาระเบียนะฮะอัฟกานิสถานนะฮะอิหร่านนี่เป็นมานานแล้วครับมิตรของจีนก็จะมีเพิ่มเรื่อยๆมีทั้งลาวทั้งเขมรทั้งเวียดนามพวกนี้ก็เข้ามาใช้ระบบนี้นะครับพม่านี่แน่นอนเลยครับสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็อินเดียก็เริ่มมาใช้ครับอินเดียนี่เป็นประเทศที่แปลกๆหน่อยนะครับคือเขาไม่ได้อยู่ฝ่ายไหนนะครับแต่ค่อนข้างจะไปอยู่ฝ่ายอังกฤษนิดนึงเพราะว่าเป็นลูกน้องเก่าอังกฤษนะครับแต่ก็ไม่ได้มากนะครับเขาก็มีความเป็นศักดิ์ศรีของตัวเองว่าเขาก็เบื่อที่จะเป็นลูกน้องอังกฤษเหมือนกันนะครับอินเดียก็เป็นประเทศที่เป็นตัวแปรสำคัญที่สำคัญมากสำหรับโลกนี้ที่จะทำให้โลกเอียงไปทางด้านไหนด้านหนึ่งเพราะประชากร 1,400 ล้านคนของอินเดียก็ไม่ใช่น้อยนะครับสองประเทศรวมกันก็ครึ่งโลกไปแล้วครับจีนกับอินเดียตอนนี้จีนอินเดียประชากรเกือบจะเท่ากันแล้วนะครับต่างกันประมาณ100 ล้านมั้งไม่ถึง100 ล้านด้วยซ้ำก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออินเดียจะเป็นตัวแปรสำคัญมากถ้าเกิดว่าอินเดียอยู่ฝั่งไหนมันจะเอียงกันเทเล่ไปนะครับก็เข้าใจครับแต่อินเดียกับจีนไม่ได้ถูกกันนะครับไม่ได้ถูกกันก็พูดปัญหาชายแดนแต่ในการค้าก็ยังค้ากันเยอะอยู่นะฮะเป็นอันดับหนึ่งแล้วครับการค้าของอินเดียกับจีนเนี่ยมันเป็นประเทศใหญ่ไงฮะฉะนั้นสินค้าจีนจะทะลักทลายเข้าไปอินเดียเยอะมากนะครับคืออินเดียด้อยประสิทธิภาพมากในการผลิตสินค้าฉะนั้นสินค้าที่เข้าไปก็จะเป็นสินค้าที่มีความจำเป็นต้องใช้ในประเทศอินเดียนะครับวัตถุดิบต่างๆนะฮะสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับสินค้าคงทนไม่ว่าเป็นเครื่องยนต์รถยนต์อะไรพวกนี้เข้าไปในอินเดียเยอะนะครับอินเดียก็เป็นประเทศที่หนึ่งที่มีศักยภาพสูงในการที่จะเป็นประเทศมหาอำนาจต่อไปนะครับสิ่งที่ผมอยากจะพูดใน episode ต่อไปขอเกริ่นไว้นิดหนึ่งก็คือว่าถ้าเกิดเทดอลลาร์ทิ้งแล้วเนี่ยแล้วมันจะเกิดขึ้นในโลกนี้อีกอะผมก็อยากจะคุยในคลิปถัดไปว่าการขาดดุลของสหรัฐมันเป็นยังไงแล้วหลังจากขาดดุลไปเยอะๆมันเกิดอะไรขึ้นนะดอลลาร์มันจะเสื่อมค่าไปเรื่อยๆจนถึงเมื่อไหร่ติดตามคลิปต่อไปครับคลิปนี้คลิปที่8นะครับเป็น episode ที่8ต่อไปก็ episode ที่9ครับเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ